ต่อมาเรามาดูช่วงนะคะ ช่วงแบ่งออกเป็นช่วงจำกัดกับช่วงอนันต์ โอเค เรามาดูช่วงจำกัดก่อน เคยเห็นไหมคะว่ามันจะมี แบบนี้กับ แบบนี้ แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าช่วงเปิด นะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าช่วงปิด เปิดคืออะไร เปิดคือไม่เอาตัวนั้น ปิดคืออะไร ปิดคือเอา อย่างเช่นพี่มีบอกว่า เปิด1ถึง3หมายถึงอะไร ไม่เอา1กับไม่เอา3นะ แต่2เอาปะเอา อันนี้อะค่ะ1ถึง3ปิด ดังนั้นพี่เอา1ปะเอาถูกปะเอา3ไหมเอา โอเคนะคะ ประมาณนี้ แล้วแต่ละตัวเนี่ยเขียนเส้นจำนวนยังไงล่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ที่มีเส้นจำนวน1กับ3นะคะ เปิดเนี่ยมันคือ โป่ง โอเคปะ แล้วอย่างเมื่อกี้อะคะ เมื่อกี้ ปิด ปิดเราจะ ทึบ ทันไหม แล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ เปิด1ถึง ปิด5เส้นจำนวนของเราจะเป็นยังไงคะ ก็มี1กับ5แต่ว่า เปิด1ปิด5โอเคปะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูช่วงอนันต์ แล้วช่วงอนันต์นะคะ ช่วงอนันต์ อนันต์ก็หมายถึง infinity ถูกไหม infinity เนี่ย ถ้าพี่บอกว่ามันคือลบตี้ถึง2เปิดนะ เส้นจำนวนของพี่จะเป็นแบบไหนคะ ก็จะมี2ทันไหม ลบไปทางซ้ายถูกไหมคะ ดังนั้นอันนี้บวกอันนี้ลบก็ไปทางซ้าย แล้ว2เปิดปะ เปิดถูกปะคะ เปิด ดังนั้นเวลาอ่านแบบนี้ลูกศรชี้แบบนี้ เวลาเราอ่านจากซ้ายไปขวา ดังนั้นเจอหัวลูกศรก็อ่านว่าลบตี้ เพราะ ไปถึง infinity ทางลบที่สิ้นสุดตรงไหนเราไม่รู้ เราก็เลยเรียกว่าลบตี้ถึง2โอเคไหมคะ ดังนั้นเรามาดูตัวต่อไปบอกว่าเป็น2ถึงตี้บ้างล่ะ วาดยังไงคะ2ถึงตี้ เหมือนเดิมค่ะ นี่บวกนี่ลบใช่ปะ2นี่ปิดหรือเปิดคะ เปิดก็โป่งถูกปะคะ ถึงตี้ ตี้ทางขวาไม่มีติดลบถูกไหมคะ อันนั้นเขียนแบบนี้ แล้วถ้าเป็นปิดล่ะคะ เปลี่ยนตรงนี้เป็นปิดบ้างล่ะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นปิดบ้าง เส้นจำนวนของเราก็แค่ แบบนี้ แบบนี้ถูกไหมปิดก็คือทึบทันไหมคะ ต่อมาไอตัวนี้นะคะจะสร้างความสับสนให้เราเราเขียนเส้นจำนวนยังไงนะลบตี้ถึงตี้จำไว้นะคะว่า infinity จะต้องเป็นช่วงเปิดเสมอเพราะเราไม่รู้ว่าสิ้นสุดที่ตรงไหนถูกไหมคะ ดังนั้นเราไม่รู้ว่าสิ้นสุดตรงไหนคราวนี้ถ้าเรามีเส้นจำนวนค่าค่าหนึ่ง มันบอกว่าลบตี้ถึงตี้ มันก็คือจำนวนจริงเลยถูกปะจำนวนจริงอะไรก็ได้ในเส้นจำนวนนี้ให้เขียนเส้นจำนวนแบบนี้โอเคไหมถ้าเจอแบบนี้เขียนเส้นจำนวนแบบนี้เลยถ้าเกิดเขาให้เขียนเส้นจำนวนนะคะต่อมาเรามาดูที่แบบฝึกหัดที่1ต่อมาเรามาดูกันที่แบบฝึกหัดที่1นะคะข้อ1ใหญ่บอกว่าจงเขียนเซตต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของช่วงแล้วก็เส้นจำนวนดังนั้นเราต้องวาดเส้นจำนวนก่อนนะคะวาดเส้นจำนวนก็ดูว่าเงื่อนไขตั้งแต่ลบอะไรลบ4ถึง9ดังนั้นเขาบอกว่า x เนี่ยมากกว่าลบ4แต่ ไม่ถึง9มีเท่ากับป่ะคะไม่มีเท่ากับก็เป็นช่วงอะไรช่วงเปิดดังนั้นข้อนี้ก็เสร็จแล้วแล้วเขานอกจากให้เขียนอยู่ในรูปของเส้นจำนวนเขาให้เขียนอยู่ในรูปช่วงด้วยดังนั้นเวลาเจอโจทย์อสมการนะคะเขาจะไม่เขียนเท่ากับนะปกติเนี่ยเวลาเจอเนี่ยเราจะเจอแค่ x เท่ากับ1เท่ากับ2อะไรว่าไปใช่ปะดังนั้นอันนี้มันไม่ใช่เรื่องสมการละเป็นเรื่องอสมการต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเท่ากับเป็นสมาชิกแทนโอเคไหม x เป็นสมาชิกตั้งแต่เปิด เจออะไรลบ4ถึงปิดเลยคะปิด9หรือเปิด 9โอเคไหมต่อมาเรามาดูข้อที่2บอกว่า x เป็นจำนวนจริงนะคะที่ x เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ2พายส่วน3น้องๆบางคนงงนะคะ2พายส่วน3หนูจะเขียนยังไงวะพี่ เขาบอกว่า2พายส่วน3เนี่ยมันเป็นเลขถูกปะล่ะดังนั้นเราก็เขียนไปแบบนี้เลยในเมื่อคำตอบของเราเนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับอีตัวเนี้ยน้อยกว่าไปทางไหนคะน้อยกว่าไปทางซ้ายมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยก็ต้องเป็นทึบใช่ป่ะพอเป็นทึบดังนั้นเราจะเขียนอยู่ในช่วงของ ในรูปของช่วงได้ยังไง x เป็นสมาชิกเวลาอ่านจากทางซ้ายมาถูกไหมอ่านมาจากทางนี้เจออะไรเจอหัวลูกศรกลายเป็น ลบตี้ลบตี้ถึงไหนล่ะคะถึง2พายส่วน3ปิดหรือเปิดคะ ปิดทันป่ะเพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับก็จะเป็นปิดถูกไหมคะ ต่อมาเรามาดูข้อ3นะคะข้อ3เนี่ยบอกว่า x มีสมาชิกของจำนวนจริงแล้วยังไงคะ x เนี่ยน้อยกว่าลบ3และนะคะ x มากกว่าเท่ากับ4เจอคำว่าและนะคะเป็น intersect หรือว่า union คะ เป็น intersect ถูกปะแล้วหรืออะคะหรือในข้อที่4เป็น union ทันไหมโอเคต่อมาเรารู้ว่าเป็นและเราก็เอาคำตอบมา intersect กันถูกไหมคะเอาคำตอบมา intersect กันแปลว่าอะไรก็คือเอาส่วนที่มันซ้ำกันดังนั้นพี่จะเขียนเส้นจำนวนระหว่าง ลบ3กับ4นะคะเราเขียนเส้นจำนวนตัวแรกก่อนนะคะตัวแรกเนี่ยคือน้อยกว่าถูกป่ะน้อยกว่าไปทางไหนเอ่ย ไปทางนี้ถูกป่ะแล้วเรามาดู4สิคะ4เนี่ยมากกว่าไปทางไหนคะ มากกว่าเท่ากับไปทางไหนไปทางนี้ทันไหมแล้วมีส่วนที่ซ้ำกันหรือเปล่าไม่ซ้ำกันถูกไหมคะมีส่วนที่ไม่ซ้ำกันดังนั้น อันนี้ตอบอะไรเลยคะ ตอบเซตว่างถูกปะ ถูกไหมคะไม่มีส่วนที่มันซ้ำกันนี่ ต่อมาเรามาดูอันนี้สิคะหรือถูกไหมคะหรือเนี่ย x เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ2นะคะเราเอา2เส้นจำนวนนี้มารวมกัน หรือ union แปลว่าเอาหมดนะคะ2มาดูตัวแรกนะคะน้อยกว่าเท่ากับไปทาง ซ้าย มากกว่าไปทางขวาจากนั้นนะคะเราก็มาดูนะคะ union คืออะไรคะ union คือเอาหมดเอาหมดนะคะหมายความว่าอะไรที่อยู่บนเส้นจำนวนนี้ก็เอาหมดเลยก็ตอบว่า s ตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity ทันไหมคะ เขาข้อนี้นะคะเขากำหนดให้เซต A เซต B เซต C เซต D มานะคะให้เราหาเซตที่อยู่ในรูปของช่วงดังนั้นข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า A intersect กับ B ดังนั้นพี่ขอเขียนเซต A ก่อนนะคะเซต A เนี่ยพี่จะเขียนด้วยปากกาสีน้ำเงินนั่นคือลบ7นะคะกับ4ทันไหมลบ7กับ4นี่เลยคะปิดถูกปะ ปิดก็คือทึบทั้งคู่เลยแล้ว B อะคะ B พี่จะเขียนด้วยปากกาสี สีดำมาดูนะคะลบ3อยู่ระหว่างลบ7กับ4ทันปะลบ3อยู่ตรงนี้8ก็อยู่ตรงนี้ถูกไหมคะปิดอันนึงแล้วเปิดอันหนึ่งเนาะดังนั้น intersect คือเอาส่วนที่ทำไมกันเอ่ย เอาส่วนที่ทับกันระหว่างสีน้ำเงินกับสีดำส่วนที่ทับกันคือตรงนี้ดังนั้นพี่ต้องตอบไว้ว่า x เนี่ยเป็นสมาชิกของอะไรคะปิดอะไรเอ่ยเนี่ย ปิดอะไรคะลบ3ถึงปิด4ทันปะต่อมาเรามาดูข้อ2ข้อ2นะคะบอกว่า A union B เหมือนเดิมเลยค่ะ7ลบ7กับ4 A เราเหมือนเดิมถูกไหมคะพี่ใช้สีน้ำเงินเหมือนเดิม ส่วน B พี่ใช้สีดำเหมือนเดิม คราวนี้ถ้าเอา union กัน union แปลว่าเอาทั้งหมด เอาทั้งหมดหมายถึงเริ่มที่ตรงไหนสิ้นสุดที่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นมาตอบเลย เราเริ่มที่ลบ7ปิดถูกปะ สิ้นสุดที่8เปิดทันปะงั้นข้อนี้ก็ตอบแค่นี้ ต่อมานะคะมาดูข้อที่3ข้อที่3เป็นแบบลบบ้างเนาะมาดูนะคะว่าลบจะเขียนยังไง C ลบ d เหมือนเดิมพี่ก็เขียนเซต c ก่อน เซต c ก็คือลบ8ถึง0ถูกไหมคะ แล้วลบ8ถึง0เนี่ยลบ8เปิด0ปิดนะคะ ส่วน b เนี่ยพี่จะเขียนด้วยปากกาสีดำ ก็คือ1กับ3ต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหม1กับ3ต้องมากกว่าอะไร มากกว่า0ถูกไหมคะ คราวนี้เขาบอกว่าเป็นอะไร เปิดทั้งคู่ เอา c ตั้งลบด้วย d ดังนั้นต้องเอา c ลบออกกับสีดำ แล้ว c มีอยู่ในสีดำไหมล่ะ ไม่มี ไม่มีตรงไหนที่เป็นสีดำแล้วทับกันเลยถูกปะดังนั้นเราก็ต้องตอบตัวไหนเลยคะ ตอบ c ถูกไหม ตอบ x นะคะ เป็นสมาชิกของลบ8ถึง ปิด0เหมือนเดิม ถูกไหม เพื่อให้เห็นภาพนะคะ พี่ขอยกตัวอย่างตัวลบอีกตัวหนึ่งเนาะ ข้อที่ 4 บอกว่า a ลบ c ค่ะ เขียนเส้นจำนวนเหมือนเดิมนะคะ พี่เขียน a ก่อน a คือ ลบ7นะคะ ถึง 4 ปิดทั้งคู่ ต่อมาเรามาดูค่ะ c ล่ะคะ c พี่เขียนด้วยปากกาสี ดำ ปากกาสีดำ c ก็คือลบ8ลบ8ต้องน้อยกว่า ลบ7ถูกปะต้องอยู่ทางซ้ายสุดเลยถูกไหมคะ ถึง0 0ต้องอยู่ตรงนี้ทันไหม ดังนั้นอันนี้เปิด 0จะ ปิด เรามาดูสีแดงA ลบ c ถูกไหมคะ A ลบ c ก็ต้องเอาสีน้ำเงินตั้งแล้วลบด้วยสีดำนะคะ สีดำมันกินสีน้ำเงินตรงไหนไปบ้างคะ มันกินตรงนี้ไปถูกไหม มันกินตรงนี้ไปก็ตัดตรงนี้ออก เราเหลือตรงไหน เราเหลือตรงนี้ถึง ตรงนี้ ถูกปะคะ ดังนั้นเราก็ตอบว่า x เนี่ยเป็นสมาชิกของเปิดนะคะ เพราะว่าตรงนี้ปิดไป เปิด 0 เอา 0 ออกไปแล้วถูกปะ ถึง 4 ปิด ตอบเท่านี้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official Line และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ